สวัสดีค่ะ มาพบกับเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะจะอยู่หมู่หกตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นสคหนึ่งนะคะ จะแบ่งตั้งแต่ขนาด สองร้อย ตารางวาจนถึง หนึ่ง ไร่นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้หลายแปลงก็ซื้อหลาย ๆ แปลงติดติดกันได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ข้อดีก็คือจะเห็นวิวเขาด้านหลังนะคะ จะเป็นโรงวิวเขาของโรงเรียนเตรียมทหาร แล้วก็จะมีแปลงด้านหน้านะคะ ที่ติดกับตัวถนนดำนะคะจะเป็นถนนดำแล้วก็ทำเลตรงนี้นะคะ จะเข้าออกได้หลายทาง จะใกล้กับตัวเทศบาลบ้านนานะคะ ห่างกันประมาณ ห้า กิโลกว่าๆนะคะ แล้วก็ห่างจากโรงเรียนเตรียมทหาร สี่ กิโล ห่างจากตัวเมืองนครนายกประมาณ ยี่สิบ กิโลนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ไม่เกิน แปดสิบ กิโลนะคะ ลักษณะของตัวที่ดินนะคะ จะแบ่งด้วยกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์จริงๆอ่ะเขาแบ่งไว้ไซส์ ละหนึ่งไร่อะค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าค่ะ อยากได้เป็นแปลงเล็กนะคะ สองร้อย ตารางวาก็ขายนะคะ ส่วนรูปแปลงอะค่ะ เดี๋ยวเหล่งจะขึ้นอยู่ให้ในคลิปนะคะ ว่าแต่ละแปลงอะค่ะมีกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะคะ จะมีโซนด้านหน้ากับโซนด้านหลังนะคะ โซนด้านหน้าราคาจะตกอยู่ที่ไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น นะคะ โซนที่ติดติดกับถนนดำนะคะ ตัวนี้ แปดแสนเก้าหมื่น ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่ในแปลงที่ดินนะคะ ตัวโซนแรกจะเป็นโซน A นะคะ โซน A ก็คือติดถนนลาดยางเนาะ ที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่ง เมตรนิดๆนะคะ ลูกค้าซื้อมาลูกค้าได้มาปรับถมเนาะ ข้อดีของมันก็คือมันจะอยู่ติดกับถนนดำเนาะ ถนนลาดยางอะค่ะ หน้ากว้างประมาณของแต่ละแปลงก็คือประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ แนวยาวของแต่ละแปลงก็คือประมาณ ห้าสิบเอ็ด เมตรนะคะ ราคาขายเจ้าของตั้งไว้ที่ราคาไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น นะคะ เป็นเอกสารสคหนึ่งนะคะ ส่วนด้านหลังของของโซนข้างของโครงการนี้จะเป็นโซน B นะคะ คือจะอยู่หลังถนนตัวนั้นนะคะ จะเริ่มราคานะคะที่ไร่ละ แปดแสนสองหมื่น นะคะ อันนี้แต่ว่ามันก็จะมีตั้งแต่หนึ่งไร่หนึ่งไร่มีขนาดหนึ่งไร่มีขนาดสามงานนะคะ ตามแปลนที่ที่หนึ่งจะแนบไปให้นะคะ บรรยากาศในแปลงค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะว่าเห็นวิวเขาชัดค่อนข้างจะโล่งเลยนะคะ แล้วก็ทางโครงการนะคะ มีการปักเสาไฟฟ้าไว้ให้นะคะ ก็จะมีปักไฟฟ้าให้แล้วก็เดินท่อท่อน้ำไว้ให้ ลักษณะของตัวที่ดินนะคะ เดิมเป็นที่นานะคะ นี่จะเป็นที่นา ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ จะอยู่ตรงนี้พิกัดจะอยู่ใกล้กับ ที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่หก ดินตรงนี้จะเป็นดินค่อนข้างดีนะคะ ปลูกผลไม้ดี เพราะว่าด้านหลังของตัวโครงการนะคะ จะเป็นสวนผลไม้นะคะ เขาจะปลูกมะยงชิดไว้มะม่วงไว้อย่างเงี้ยค่ะ มาดูแปลงด้านหลังจะเป็นโซน B นะคะ นี่นะคะเราจะอยู่เส้นแบ่งระหว่าง โซน A ก็คือนะคะก็จะมีตัวถนนนะคะในโครงการนะคะที่เขาเว้นไว้หกเมตรนะคะแล้วก็ นี่ถ้าหันหน้าไปทางภูเขานะคะฝั่งด้านซ้ายของเหล่งก็จะเป็นโซน A ด้านขวาก็จะเป็นโซน B นะคะอันนี้นะคะ ลูกค้านะคะสามารถ ถ้าลูกค้า เงินก้อนไม่พอนะคะลูกค้าสามารถผ่อนได้นะคะเจ้าของให้ผ่อนได้สิบสองเดือนนะคะ แต่ราคาผ่อนก็จะมีดอกเบี้ยอยู่นิดหน่อยนะคะมาคุยกันได้นะคะ นี่ตัวบรรยากาศของที่ดินนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรวมเนาะ ตอนนี้นะคะ ตรงที่ดินตรงนี้เขาจะเรียกว่าซอยร่มเย็นนะคะ ก็ห่างจากตัวของโครงการเนี่ยห่างไปประมาณสักกิโลกว่าๆค่ะจะเจอตัวโครงการพูลวิลล่านะคะก็จะมีพูลวิลล่าอยู่ แล้วก็จะมีรีสอร์ทนะคะมีที่แบ่งขายค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะนี่ด้านหน้าที่เขาทำรั้วคาวบอยไว้อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วทำไว้ซะสวยเลยนะคะบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างจะดีถ้าไปตรงนี้ทำเลมันดีตรงที่ว่า มันใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนนะคะห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณสักหกกิโลเองอะค่ะเส้นฉลองรัชเนาะ เหมาะมากๆเลยค่ะถ้าลูกค้าอยากได้พื้นที่ปลูกบ้านนะคะ สองร้อยตารางวาก็ก็พอแล้วนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะมาทำบ้านสวนนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่ลูกค้าแบ่งขุดบ่อนะคะเอาดินในบ่อ มาถมที่นะคะปรับที่ก็ไม่ต้องซื้อดินข้างนอกนะคะ ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ อันนี้วิวเขาค่อนข้างชัดบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีลมค่อนข้างดีนะคะยังเป็นธรรมชาติอยู่เดินทางจากกรุงเทพก็สะดวกสบายนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะลูกค้าโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ